สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายมอนนำเสนอเมนูแกงหัวปลีใส่ปลาค่ะ เพื่อนๆเคยกินบ่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ได้วัตถุดิบครบแล้ว เราไปแกงปลีกินแซ่บๆกันเถาะจ้ะปะ ยายมอนจะพาเฮ็ดจ้า มื้อนี้ยายมอนไปเล่นบ้านสวนค่ะ เห็นปลีกล้วยหลายหลายค่ะเพื่อนๆ กล้วยมันสุดปีไหมค่ะ ออกหวีออกหน่วยค่ะ ปลีมันสุด อุ๊ย หลุดมือ มีหลายอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆ ก็เลยหาเก็บค่ะ เลยคิดไว้ระหว่างแกงปลีกับหมกหัวปลีใส่กบ จะเฮ็ดหยังกินดีน้อค่ะ พอยายมอนปรึกษาคุณสามี คุณสามีเลยสิไปเหวี่ยงแหให้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ ได้สี่อัน ก็เลยว่าจะแกงปลีค่ะมื้อนี้ คิดอยากเนาะค่ะ สดร้อนๆนะคะ หัวปลีจะมีประโยชน์ต่อน้ำนมนะคะ เพื่อนๆ ในสมัยก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่จะ เวลาผู้ใดคลอดลูกใหม่ๆ น้ำนมบ่ค่อยมี ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็จะแกงหัวปลีสู่แม่ลูกอ่อนกินนะคะ จะเป็นมีสารกระตุ้นน้ำนมนะคะเพื่อนๆ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะ อันนี้เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ปอกเอาแต่ส่วนที่อ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นนะคะ การที่จะเฮ็ดให้หัวปลีบ่ดำนะคะ ก็คือหั่นแล้วจะเอาไปแช่ใส่น้ำเกลือนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายมอนก็จะหั่นให้มันเบิดนะคะ นี่ค่ะ จะเอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ บ่ให้มันดำนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆเนาะค่ะ หั่นทั้งสี่หัวนะคะ ให้มันเป็นชิ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายมอนใช้เวลาหั่นจักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็แช่ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะบ่ดำเวลาเราแกงนะคะ หลังจากนั้น เนี่ยค่ะ แช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟค่ะ ค้างหม้อให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาหัวปลีลงนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะมาหั่นเตรียมเครื่องพริกแกงเฮาเนาะค่ะ ก็จะมีตะไคร้ซอยนะคะ พริกแห้ง พริกสดนี่เป็นลูกโดดนะคะ ตะไคร้ซอยหั่นฝอยนะคะ เฮาก็จะตำตะไคร้ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแห้งให้ละเอียดเนาะค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้น คันตำยากก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ลงไปในครก ตำให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เฮาก็จะเอา เครื่องพริกแกงเฮานะคะ ที่เฮาตำให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้วัตถุดิบแบบนี้ค่ะ พริกแกง ก็นำวัตถุดิบเครื่องพริกแกงเฮาทั้งเบิดนะคะ เอาไปลงในหม้อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หม้อที่เฮาตั้งไว้ จะเอาหัวปลีใส่ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้สุกทันกันค่ะเพื่อนๆ มันจะได้เปื่อยๆ นะคะ นี่คนให้เข้ากันนะคะ พอหม้อเดือดนะคะ เฮาก็เอาปลาลงค่ะ ปลาที่เฮาเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ จะบ่คนหลายนะคะ เพราะว่าปลามันจะคาวเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงนะคะ เครื่องปรุงเฮาก็จะมีผงปรุงรสค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนเกลือยายมอนจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเฮาใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วมันจะเค็มเนาะค่ะ คันเผื่อมันบ่เค็มเฮาก็จั่งเติมเกลือค่ะ อันนี้หอมสู้ชีวิตนะคะ หอมยายมอน เดี๋ยวยายมอนเด็ดนะคะ แล้วก็เอาไปล้างก่อนนะคะ นี่ล่ะค่ะ ผักที่เฮาโรยหน้าก็มีหอมนะคะ ต้นหอมกับใบแมงลักเนาะค่ะ ชิมแล้วนะคะ ปรากฏว่าจางค่ะเพื่อนๆ ยายมอนก็เติมเกลือค่ะ นี่ค่ะ น้ำของหัวปลีก็จะออกมาขุ่นๆ แบบนี้นะคะ อันนี้เนื้อปลาก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ รออีกสักพักนะคะ ให้หัวปลีมันเปื่อยอีกจักหน่อยนะคะ แล้วก็ปลาสุกกว่านี้อีกจักหน่อยนะคะ เฮาก็จั่งใส่ใบแมงลักกับหอมต้นนะคะ นี่ล่ะค่ะ แกงหัวปลีนะคะ อาหารเมนูอีสานพื้นบ้านในตำนานนะคะ ยิ่งแม่ลูกอ่อนนะคะ คลอดลูกใหม่ๆ น้ำนมบ่มีปานใด ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะแกงหัวปลีสู่เฮากินเนาะค่ะเพื่อนๆ ซิมแล้วค่ะ แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เมนูแกงหัวปลีใส่ปลานิลเนาะค่ะ วัตถุดิบหัวปลีจากสวน ปลาก็อยู่ในหนองในบ่อที่เฮาเลี้ยงไว้เนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่มารับชมคลิปของยายมอนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ผู้ใดคิดอยากเมนูอีสาน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูแกงหัวปลีค่ะ